เรื่องย่อละครรักของผมขนมของคุณ เมื่อเวียเชฟหนุ่มทำขนมหวานเจ้าเสน่ห์ที่หล่อจนทำให้ลูกค้ายันเจ้าของร้านเป็นอันตบตีแย่งชิงเขาอยู่เสมอต้องตกงานเพราะเสน่ห์ของตัวเองอีกครั้งจึงได้มาสมัครงานที่ร้านสวีทเดย์ร้านขนมหวานเปิดใหม่สุดหรูของปุณ หนุ่มหล่อสุดกวนทายาทเศรษฐีระดับท็อป ที่ตัวเองมีความหลังฝังใจจนกินขนมหวานไม่ได้ แต่ดันมาเปิดร้านขนมหวานแค่เพราะอยากใกล้ชิดสาวๆที่มาใช้บริการเท่านั้นเมื่อปุณเห็นโปรไฟล์ของเวียก็รับเข้าทำงานทันทีแต่เวียกลับมีปัญหาใหญ่เพราะเขาดันเป็นโรคกลัวผู้หญิงทำให้ปุณจำใจต้องรับกระทิงอดีตนักมวยดาวรุ่งที่แขวนนวมเพราะโรคประจำตัวเข้ามาช่วยทำงานแม้ปุณจะไม่ถูกใจกระทิงสักเท่าไหร่เพราะชอบกวนอยู่เสมอแต่ก็ต้องยอมเพราะกระทิงมีต่อมรับรสขนมหวานขั้นเทพตามแบบที่เวียต้องการร้านสวีทเดย์มีลูกค้าเข้ามามากขึ้นแต่ทว่ากลับมีข่าวเด็กถูกลักพาตัว ซึ่งหลักฐานชิ้นเดียวที่คนร้ายทิ้งไว้ก็คือห่อขนมจากร้านสวีทเดย์ทำให้โมเน่นักข่าวออนไลน์ผู้โด่งดังแอบมาตามสืบข่าวที่ร้านซึ่งเธอมั่นใจว่าคนร้ายจะต้องอยู่ที่ร้านนี้อย่างแน่นอนจนโมเน่ได้พบผู้ต้องสงสัย เป็นชายสวมแว่นดำที่คอยด้อมๆมองๆอยู่หน้าร้านแต่ชายคนนั้นกลับเป็นภูบอดี้การ์ดหน้าโหดแต่นิสัยขี้อายของปุณที่มาคอยสังเกตการและดูแลนายน้อยของเขาทำให้สุดท้ายปุณก็ต้องรับภูเข้ามาเป็นเด็กเสิร์ฟในร้านเพื่อไม่ให้มีใครเข้าใจผิดอีกชีวิตสุดวุ่นวายในการเปิดร้านขนมหวานพร้อมกับการตามสืบหาคนร้ายจึงเริ่มต้นขึ้น พวกเขาต้องประสบปัญหามากมายทั้งเรื่องงานหรือแม้แต่เรื่องหัวใจสุดมะรุมมาตุ้มจนไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วความรักวุ่นๆเหล่านี้จะลงเอยอย่างไรติดตามชมความสนุกกันต่อได้ในละครรักของผมขนมของคุณที่ออกอากาศทุกวันพุธพฤหัสบดีเวลา 20:00 น.ทางช่อง gmm25 และเวลา 22:00 น.ทาง AIS Play รักของผมขนมของคุณเริ่มตอนแรกวันพุธที่ 24 พฤศจิกายน 2564 ค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องครูไพวัลย์นะคะหลังจากชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ